ครับ สวัสดีครับ ครับดีสุทธินันท์ครับพี่น้องนะมื้อนี้มา ใส่เสียงครับมื้อนี้นะครับ มาทางอุดร ห้องบันทึกเสียงอาจารย์ธนินครับอุดรเรคคอร์ด นะครับ มาใส่ผลงานเพลงใหม่ นะครับ เป็นผลงานอยากจะออกแนว บ่แม่นอินดี้ครับ แล้วก็บ่แม่นลูกทุ่ง นะครับ กึ่งๆครับกึ่งๆครับ พอดีม่วนครับ ชื่อเพลงว่า โออาวคะนิ่งหา หมายความว่าฮักกันกับผู้สาวนะครับ แต่ว่าผู้สาวนี่หนีป๋า นะหนีป๋าแล้วก็มานั่งโอ้อาวคะนึงหาเขาคิดนำเขา คิดฮอดเขาจั่งซี้นะครับ แต่ที่แน่ๆเขาไปกับผู้อื่นแล้ว เจ้าของก็มานั่งซึมเศร้า นะถึงจะโอ้อาวแต่ว่าก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้ก็อยากบอกกล่าวเขาว่า บ่ไปทำร้ายเจ้าดอกบ่ไปขวางทางเจ้าดอกนะครับ เจ้าไปดีแล้วก็คือดีไปเลย นะข้อยก็สิอยู่คือข้อยจั่งซี้ล่ะนะครับนี่คือเนื้อหาสาระของเพลง อาจจะ บ่เกินกลางเดือนนะครับ กลางเดือนนี้จะปล่อยให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับโอ้แบบม่วนแรงครับ ผมร้องแล้วแล้วเมื่อกี้นี่นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะมาบอกข่าวเราแจ้งซะก่อนเนาะนะครับอันทางหลังนี่ก็รถครับ แต่ว่ารถบ่ได้ล้างบ่อยากให้เบิ่งปานใดครับ เนาะไปเดี๋ยวเข้าไปห้องอัดกันเลยครับ ตามมาเลยครับ นี่คือห้องอัดของอาจารย์ธานินนะครับนะอุดรเรคคอร์ดนะครับ มาเลยครับ กะเพราครับ ขาดตั้งแต่ปลาหมึกกุ้ง หมูครับผัดกะเพรา เบิ่งห้องอัดทางในนะครับเด้อ เอามาเลยครับมาเลยครับนะครับมื้อนี้สิพามา หาทางครูบาอาจารย์นะครับ อาจารย์ทิบดินทร์ทองศิลป์เพิ่นเป็นคนประพันธ์เพลงโออาวคะนิ่งหา นะครับ โอเคมาเลยครับ ตากล่องได้สะดุดเด้อตากล่อง บันทึกเสียงก็ห้ามนำอาหารเครื่องดื่มเข้าในสตูดิโอมันจะเหม็นนะครับ โดยเฉพาะปลาแดกครับห้ามเอาเข้ามา กินปลาแดกแล้วก็ต้องล้างมือซะก่อน นะ โอเคครับ อาจารย์ครับขออนุญาตครับนะครับ สวัสดีครับ
โอเค
นะครับ อันนี้อาจารย์ทิบดินทร์ทองศิลป์นะครับอันนี้อาจารย์ธานินนะครับเจ้าของห้องบันทึกเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับรถ
อุดรเรคคอร์ด เดี๋ยวไทยให้เพิ่นเบิ่งรอบๆนะครับ ก็ความสำเร็จของศิลปินขึ้นอยู่กับครูบาอาจารย์นะครับเนาะนะครับ ก็ใส่แล้วครับใส่แล้วยังตั้งแต่นั่งปรึกษางานกันจักหน่อย นะครับ ผมก็จะได้เดินทางต่อเสได็จลาครูบาอาจารย์นะครับ ก็ขอฝากผลงานเพลงนำเด้อครับเด้อนะโออาวคะนิ่งหากำลังใส่แล้วเมื่อกี้นี่นะครับปลายปากกาของอาจารย์ทิบดินทร์ทองศิลป์นะครับก็ผลงานเพลงดังๆหลายผลงานเพลงนะครับล่าสุดเลยอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ก็น้ำตาย่อยปุ๊กปุ๊กปุ๊กครับของอาจารย์จินตลาพูนลาภนะครับเอาไปขับร้องนะครับก็ฝากชื่อฝากเสียงครับดีสุทธินันท์เด้อพี่น้องเด้อคนทางจังหวัดมุกดาหารนะครับก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องเป็นนักร้องน้องใหม่ก็จะสร้างผลงานให้ดีที่สุดนะครับปีนี้สังกัดวงหมอลำเงินแสนแฟนอีสานอยู่ทางขอนแก่นนะครับลำทำนองขอนแก่นสอดแจ้งพี่น้องแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินทางไปซอยงานทางวัดหลวงปู่ภูพานนะครับทางสกลนครกับทีมงานอาจารย์อ้นแคนเขียวคุณแม่ชีวิวันดำเนินอย่างไรก็ฝากไว้นำพี่น้องครับโอเคครับสวัสดีครับ